ปลูกสลัดครับนี่ครับ นี่ สุดยอดครับราคาดีมากครับช่วงนี้ครับช่วงปีใหม่น่าจะราคาดี ถุงหนึ่งร้อยแปดสิบสองร้อยสบายเลยครับห้ากิโล ใครที่สนใจอยากปลูกสลัดเดี๋ยว เราจะไปคุยกับ ดา <laughs> ราคนเดิมครับแม่หน่อยครับ ก็คือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการปลูกผักเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับก็ เป็นแนวทางในการปลูกผักสลัดวันนี้ตอนเช้าๆครับวันนี้ที่วริชภูมิ นะครับสุดยอด อุณหภูมิในช่วงหนาวก็ ประมาณสิบสององศาเซลเซียสนะสุดยอดครับหนาวจัดเลยครับนู่นแม่หน่อยอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกับแม่หน่อยนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับ วันนี้มาหาแม่หน่อยครับ ที่ มีประสบการณ์เรื่องการปลูกผักแล้วก็ผมเคยมาทำคลิปเมื่อปีที่ผ่านมา ปีสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ดก็มาแล้วก็ปีนี้ ใกล้เข้าปีสองพันยี่สิบสองก็มาอีกครั้งหนึ่ง มาชมบรรยากาศ การปลูกผักสลัดครับวันนี้เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปเป็นคลิปให้ดูครับว่าขั้นตอนการปลูกผักแต่ละชนิดที่แม่แม่หน่อยปลูก เป็นอย่างไรเพราะว่าพืชเศรษฐกิจ มีที่ขายดีที่แม่หน่อยบอกว่ามีผัก ผักกาดกวางตุ้งผักคะน้าแล้วก็สลัดแม่หน่อยทำสามอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับแม่หน่อยครับเนี่ย ปลูกผักสลัดแป้งสวยมากเลยครับ แม่หน่อยบอกว่าปลูกไม่ยาก <laughs> ไปคุยกัน แม่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับแม่หน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าโอ้หนาวอ่ะ
โอ้หนาวเด้อ
<laughs> ตื่นแต่เด็กคุณบ่
ว่าแต่ตีสามพู้นแหล้ว
ปาดตีสาม
เออมันซั่นมันเก็บบ่ทันลงตลาด
โอ้โดยปกติก็คือ ในพื้นที่แม่หน่อยนี่ปลูกผักอีหยังแน่
ปลูกสลัดแล้วก็กวางตุ้งดอก
อ่า
แล้วก็คะน้า
คะน้าสามอย่างนี้
สามอย่าง
เป็นพืชเศรษฐกิจมันบ่ที่ขายดีทุกปีมันบ่
ขายได้ดีกว่าหมู่
บ่อืม ก็คือผักสลัดผมอยากถามเรื่องผักสลัดแม่หน่อยเป็นยังไงการตลาดผักสลัด
สลัดนะขายได้ตลอดขายดีคนกินดี
บ่ บ่
ยิ่งหน้าเทศกาลนี่จะน้อยนี่คริสต์มาส
ครับ
คริสต์มาสกับปีใหม่นี่ขายดีมากเลย
อืมอืมอืม ก็คือขายขายดีวันเถอะ
ขายดี
โอ
เริ่ม้ เริ่มไปถ้าได้ตอนนี้ก็เริ่มเลยแล้ว
อืม โลเท่าไหร่เขาขายจังไง
เขาไม่ได้ขายเป็นโลได้เขาขายเป็นมัด
เป็นมัด
เออเขาขายเป็นมัดกะเอา
อ๋อ
ขายเป็นมัดกะเอามาละยี่สิบบาท
มัดมัดหนึ่งในยี่สิบบาทได้หลายบ่ประมาณเท่าไหร่
ประ
กำมันเมื่อบ่
ประมาณ ถ้าคิดดูก็ประมาณสามขีดเด้อสองขีดครึ่งสามขีดนี่แหละมัดหนึ่งนะ
บ่ บ่
ยี่สิบบาท
อืมยี่สิบบาท โอ้ไม่หน่อยมามามาเบิ่งทั้งพี่ใจจังหน่อยนะอันผมอยากถามเรื่องการการปลูกของผักสลัดนี่เขาซื้อมาจากไหนจากไหน
ซื้อเป็นกระป๋องก็เฮามีเก็บพันได้
ฮะ
เสียเวลา
กระป๋อง
เออเก็บพันก็เก็บง่ายได้สลัดนะ
บ่
เออ
เขาซื้อกระป๋องมาจากกระป๋องจากไหน
กระป๋องหนึ่งกระป๋องน้อยเนาะถ้าเขาซื้อกระป๋องน้อยก็ร้อยสามสิบบาทนี่
กระป๋องน้อย
ร้อยสามสิบบาทนี่ว่านได้เป็นไร่พอดีไม่ได้เป็นว่านน้อยๆเออ
บ่ เลยเป็นไร่ไร่หนึ่งสมมติว่าเขาเก็บผลผลิตนี่ได้หลายปานไหนสมมติลัก
วาย
ประมาณ
มันก็ได้ <laughs> ไปได้หลายหมื่นอยู่แล้วค่ะว่าเพราะว่าถ้าถ้าเราหว่านแล้วถ้าเรามาบงนะมันยิ่งได้เยอะเด้
หลายหมื่นบ่ บ่ร้อยร้อย นี่
มันยิ่งแห้งได้ต้นนะคะเขาเองให้มันต้นใหญ่นะสองต้นต่อกำสองต้นต่อมัด
บ่
อันนี้นะเขาเขาว่าแล้วเขายังไม่ได้ถอนไปบงว่าอันนี้นะ
โอ้
ว่าเสียไปบงอยู่พุ่น
งอทั้งเทือกบุญก็มีโน่นเป็นโน่นอยู่
อ่าสิ
แต่พูดถึงอันผักสลัดนี่สายพันธุ์ผักสลัดแม่แม่หน่อยใส่สายพันธุ์ใด
ไซส์ของโซนแดง
สอนแดงร้อยปองหนึ่งร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบปองน้อยนะ
โอ้บ่เป็นกระป๋องนี่บ่นี่นี่บ่
ได้ นั่นแหละ
อ๋อนี่กระป๋องนี่
นั่นแหละ
<laughs> โอ้ยกากแล้ว
เออ
ร้อยสามสิบขันเฮาบ้านเบิดนี่ก็ได้เป็นหลายหมื่น
ว้ายค่ะเฮาบงเอาแห้งได้หลายมันต้นใหญ่นั่น
บ่
สองต้นสามต้นต้นมัดนั่นนั่นมันแห้งอันนั้น
บ่
อันนี้นี่ให้หอนเอาไปบ่งไม่ได้ได้น้อยๆเด้อนี่เด้อได้เป็นไร่สองไร่พูเด้อ
อืมนี่นี่ นี่บ่กระป๋องน้อยๆนะ
เออ
บัดเวลาเฮาหว่านเฮาหว่านเลยบ่เฮ็ดยกแปลงขึ้นมา
ว่านเอ็ดแปงรถไถไถพวนแล้วก็ไถยกแปงแล้วก็ทำมาซับเอ็ดมันได้ครอบแล้วก็ ว่านว่านไว้ห่างๆเนี่ยมันทีไหล
เออ
ถ้ามันทีแล้วมันเป็นต้นลีบ
อ๋อคันที่เฮาก็เฮาก็คัดออกไปบ่งหม่องอื่นหม่องมันว่างจังซี่บ่ได้บ่
เฮาก็คัดไปเอ็ดแปลงบ่งให้มันห่างออก
อืมผลผลิต
บ่งห่างประมาณ ประมาณนี้จากเส้นนะ
ประมาณไหนประมาณ
ห่างต้นประมาณนี้
ประมาณสิบเซน
เออประมาณนี้แหละ
ประมาณสิบเซนนี่ก็คือ
มันจะเบียดกันขึ้นแล้วมันจะขาวมันจะยกสูง
มันจะยกสูงงาม
สังเกตง่ายคือคือใบมันสิโยกแล้วมันเบียดกันน่ะนะ
ครับครับ
แล้วมันก็สีขาวต้นมันนะลำต้นจะขาวถ้ามันเขียวมันขายไม่ได้ราคา
อืม บ่คัน
ถ้าต้นขาวแบบนี้โอเคนี่
ถ้าขาวๆจังซี่นี่ได้การเลย
ได้การโอเคค่ะขาวๆแบบนี้นะ
อืม
แต่ถ้าใบอ้อเยอะอ้อเขียวๆนั้นคนเขามีนิยมเขายันมันขม
บ่ มันสิขมแม่นบ่
เขายันมันขม
อืม ถ้าออกแบบเขียนขาวๆนี่
ถ้าอ้อขาวๆนี่
ได้การ
งามอยู่แบบนี้นะคนกินอยู่กินดีอันนี้นะ
อืม
ถ้าออกตลาดจะขายดีแบบนี้
แม่นบ่อืม
แต่อ้อเขียวๆนั่นน่ะ เขาไม่ค่อยอันนั้นเขายันมันขม
แม่นบ่ แล้วแล้ววันนี้เรื่องเรื่องการ การปลูกข้าวนี่ซ้ำนี่ได้อายุได้หลายปานใดแล้วนี่
ได้เดือนหนึ่งแล้วได้นี่
นี่เดือนหนึ่ง
ตัวนี้นะสลัดนั่นส่วนมากมันจะสามเดือนพุ่นเด้สลัด
โอ้จังได้ขายบ่
อายุมันถึงเด้ แต่ถ้ามันมันว่านมันสิได้ขายเร็วกว่าอยู่เพราะว่ามันยาวขึ้นมาเนาะประมาณนี้เขาก็เก็บแล้วเนาะถ้าเขาว่านนะแต่ถ้าเขาเอาไปบ่งมันเกือบสามเดือนไม่ได้จึงได้ขาย
ครับ ครับ อืม บ่ อ๋อถ้าหว่านก็สิเร็วกว่าอยู่
ว่านมันสิเร็วกว่ามันสิได้ขายก่อนอันบ่งอะ
อืม อืม กันคันได้ท่านปีใหม่บ่ล่ะนี่
ทัน
ทันอยู่บ่
ทัน
อ่านไว้แล้ว
สิก่อนปีใหม่อยู่
อ่า
สิสิประมาณใกล้ๆคริสต์มาสอ่ะประมาณใกล้วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าน่ะ
อืมอืม
สิได้เก็บขายก่อนอยู่ซุ่มว่านนะ
อ๋อ
แล้วก็สิได้ต่อเสื้อสมบงเลย
อืม การใส่ปุ๋ยเดี๋ยวพี่อันไม่ไหนเป็นไงใส่ปุ๋ยเฮา
ว่าไม่ได้เสื้อปุ๋ยเผืออันมากมายเด้นี่นะเสื้อลายยะมันเขียว
บ่ อ๋อมันจะเขียว
อ่าถ้าเสื้อลายมันสีเขียวเน้นปุ๋ยสูตรสิบห้า
อืม สูตรเสมอใส่ช่วงไหน
ใส่ช่วงมันขึ้นมาประมาณ ได้แตกยอดประมาณได้สามสามใบ สามใบ
แตก แตกยอด
ใบเลี้ยงกี่ใบเลี้ยงแล้วก็ใบแตกยอด
ครับ
เป็นสามใบ
สามใบ เฮาก็เฮาก็เอาลงอัน หว่านเลยบ่หรือจังผสมน้ำหรือจังได
บ่ว่านไปเลยว่านห่างๆเงียบเงียบว่านหลายว่านอ้อยๆคือว่าว่านฝอยๆอ้อยๆไปน้อยๆบางๆหั่นนะ
อืม อืม เอออ๋อ
เบิดนี่ก็ไซมีพอสองขีดดอกสองสามขีดดอก
อ้อยไป บ่ นี่
ล่อล่อว่าง่ายๆคือล่อให้มันขึ้นถ้าเสื้อลายมันเปื่อยตายเบิด
บ่ โอ้ที่เป็นจังซั่นเนาะ
เอ่อถ้าเสื้อปุ๋ยลายตายได้เปื่อยได้มันเป็นผักใบอ่อนได้สลัดนะ
อืม อ่า คันใส่หลายก็เปื่อยแม่นบ่
เปื่อยถ้าใส่ลายก็เปื่อย
ตามบางคนว่าเขาก็เจ้าคือว่าปลูกยากอยู่ผักสลัด ตามความคิดแม่หน่อยเป็นไงปลูกยากบ่
ค่อยว่าถ้าปูคือฤดูมันมีอ่ะเด้
อืม
ผักนี่มันเป็นผักหน้าหนาวเนาะ
อ่า
ถ้าหนาวเฮาเลยแห่งใหญ่ไว
อ๋อ
ผักซุมนี่นะมันเป็นผักหน้าหนาวโซเขาค่อยเล่นเท่าหน้าหนาวนะ
หน้าหน้าหนาว
หน้าร้อนมันเอ็ดหญ้ากับหน้าฝนนะ
เนาะ แต่ว่าราคาเป็นนั้นคันปลูกด้านนั้นได้
ถ้าปูราคาช่วงนั้นได้โอ้ยก็เป็นนางเอกแล้วแล้ว
<laughs>
ซุมที่เขามีเงินที่เขาเอ็ดโคงนะ
เออ อ่าอ่า
ของคู่นั่นน่ะนะเราเอ็ดโคงโอ้เราได้หลายเด้อ
อ่าอ่า บ่ อ๋อเฮ็ด
เฮาผัดบ่มีทุนเอ็ดโคงโครงหลังคาแบบเขา
อืมเฮาก็เฮ็ดแบบพื้นบ้านเฮา
เฮาเอ็ดตามธรรมชาติแบบพื้นบ้านโบราณเฮา
อื ม
เฮาก็เอ็ดเท่ายามนี้ยามฝนก็เล่นผักอย่างอื่น
ยามยามฝนเขาเขาเล่นผักหยังแม่แม่หน่อยปลูกหยัง
เล่นผักบุ้ง
เล่นผักบุ้ง
ผักบุ้งมันเอ็ดยามฝนได้
ผักบุ้งนี่มันสู้ยามฝนยามยามร้อนได้
แต่เดี๋ยวนี้ก็หาได้ผักบุ้งเป็นราคาที่สุดเลยโลละเจ็ดสิบแปดสิบ
อืม บ่
แต่มันนานไงมันหนาวนี่นะมันสีงออยู่แล้วมันเป็นฤดูที่ผักบุ้งเอาดอกพร้อมยามนี่นะ
เออ ยามหนาว
เออ
มันสิบ่มักคันร้อนนี่มักกันบ่
คันฮ้อนมันมักมันไปไวฝนนี่มันไปไว
อืมอืม
แต่มันยะอยู่ตรงที่มันสีเป็นลาผักบุ้งยามฝน
แล้ว บ่การตลาดของผักสลัดแม่หน่อยเป็นไง
การตลาดผักสลัดนั่นบ่
ไปขายจั่งใดจั่งใด เวลาเราไปขาย
เฮาก็ไปส่งเขาเป็นมัดเป็นกำ
กำละเก้าบาทสิบบาท
กำละเก้าบาทสามกำห้าสิบ
สามกำห้าสิบโอ้แสดงว่าสลัดนี่ราคาที่ดีกว่าทุกอันอยู่เด้อเนาะอันบ่
คะน้ากับสามกำห้าสิบคือกัน
แพง โอ้เดี๋ยวนี้นะ
อ่าเดี๋ยวนี้นะ
โอ้เดี๋ยวนี้เล่นสามกำห้าสิบบ่
สามกำห้าสิบ
กำใหญ่ส่ำใด
สี่ต้น
กำมือ
กำซ้ำกำอันนี้ละสามต้นสี่ต้นถ้าต้นใหญ่กับสามถ้าต้นไม่ใหญ่ปานใดกับสี่ต้น
กำสี่ต้นห้าต้น โอ้เดี๋ยวนี้สามกำห้าสิบ
สามกำห้าสิบส่งอยู่มื้อนี้กับสิตัดไปส่งให้เขาอยู่นี่
นี่ โอ้
ส่งให้แม่ค้าของผมมื้อนี้นะ
อืม ก็พูดถึงเอาฝากถึงเกษตรกรอันปลูกสลัดเป็นจังได ตาม ที่เจ้าของเคยเฮ็ดมานี่เป็น
ว่าให้เอ็ดยามหนาวนี่มันก็ง่ายเลยเนาะ
ครับ
เอ็ดง่ายใหญ่ไวถ้ามันหนาวนี่นะ
อ่า อ่า
ขึ้นเร็วใหญ่ไว
ขึ้นขึ้นเร็วไงเร็วอื
มียะ เพื่อว่าเอ็ดสลัดเนี่ยมียะเด้
ม อ๋อ
มียะคือเอ็ดผักอย่างอื่นเอ็ดกะหล่ำเอ็ด กะหล่ำดอกกะหล่ำหูแบบนั้นกาขาวเอ็ดยะ
อ่า
แต่ผักพวกนี้เอ็ดง่าย
บ่ อืม เพิ่นปลูกทั้งโน่นพร้อมเด้นี่
ปลูกอยู่ป่ายาง <laughs>
เดี๋ยวจะไปส้มบางทีโน่นงามๆอันนึงโน่นนั่นกาว่าสิขายได้หลายปานใด
โอ้อยู่ให้มันเคยได้เฮอละสองพันสองพันห้าประมาณนั้น
บ่
อยู่พูนนั่นน่ะ
เออบรรยากาศตอนแปดตอนหกโมงกว่าๆครับมันแบบครึมๆจังหน่อยแต่ว่าก็งามงามผัก
ว้ายน้ำในสาจะเป็นควันขึ้นเหรอ
เออโอ้ยคัก ขึ้นงามแม่นายอันตามที่ตามเจ้าของเนี่ยเวลาเขามาทำงานตอนเช้าตั้งแต่ตีสามจนถึงจักโมง
ก็จนฮอดสามโมง
สามโมงหลังจาก
สามโมงก็ลงตลาดแล้วเก็บส่งตลาด
ลงตลาดขายเองมาเดี๋ยวนี้นะ
ทั้งขายเองทั้งส่งผม
โคตรมันดูเว้ย
ต้นมากนะฮอดบ่ได้ขายเอาไปนะเขาญาติเอาเบิดแม่ค้า
บ้า บ้าโอ้เจ้าของเจ้าของบ่ได้ขาย
เออ เออของเจ้าของบ่ได้ขาย
ขอญาต แม่ค้ามาขอซื้อไปขายเองเลย
ส่งให้เขาเลย
เออดีขึ้นกัน โอ้คักนะ
สามโมงเราต้องไปส่งให้มันทันแม่ค้าทันตลาดนะเขาก็สิได้ไปขายเนาะ
บ้าอื ม อ่าอ่า
ถ้าเราไปซอยมันหัดมีทันเขาขาย
เออเฮาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะติ
เราต้องเก็บเก็บเร่งให้มันทันนะเรารับเขาโอ้รับหาเงินเป็นพันมันมีน้อยได้ใช้ต้องใช้เวลาหลายเด้
เออ บางบางปีบางนึงคนโทรมากวดหลายบ่
โอ้เดี๋ยวนี้ก็ยังโทรมาอยู่
เออ เอออ่ะเป็นเป็นวิทยาทานเนาะ
<laughs>
ไอ้ซอยเขาเจ้านำไอ้แม่ครับแนะนำเขาเจ้า
โทรมาถามคู่มือ
เออดีแล้วดีแล้วเอาเป็นกำลังใจให้ สุดยอดโอ้คักคักเดี๋ยวไปเบิ่งเรื่องโพ่นครับเพิ่นปลูกเรื่องโพ่นคักคักเลย โอ้ยบาดเรื่องโพ่นเป็นไงแม่หน่อย
ไอ้ทางโพนนี่มัน วาดยามเลยก็งามขี้ดินโพนน่ะงามเด้อ
ว่าเลี้ยวมาไกลๆนี่ติ
เดี๋ยวมาแต่พุ่นมันเด่นให้เด้อ
โอ้
ดินโพนงามให้เด้อผู้เผือเสื้อก็งามทางโพนน่ะ
ว่าคันปลูกทั้งโพ่นให้งาม นี่ อืมสลัดเบิ่งทั้งโพ่นครับเบิ่งโพ่น อืม คันเบิดนี่ก็หลายไปได้แล้วนี่คันผมขายได้นี่
มันได้เหอหนึ่งเธอหนึ่งมันมีต่ำกว่าเหอละสองพันเด้
บ่
สองพันกว่า
ตามสังเกตเบิ่งปลูกทั้งโพ่นกับปลูกในพื้นที่อันอันเก่าเฮาเป็นจังไดอันแปลงเรียบ
ทั้งโพนนี่สีงามซุเฮอ
บ่
แต่ต้นนั้นก็งามเพราะเผื่อมันป่าอย่างมันเด้มันมักแบบนั้น
บ่มันมันบ่ได้มักแสงหลายบ่
สลัดมันมักเสงหลายบันไดเด้แต่มันมักน้ำได้ถ้ายามมันขึ้นซ้ำนี่มันมักน้ำสลัด
บ่ อื ม
ถ้าน้ำมีพอมันสิขม
พุทธสลัดงามครับเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศใกล้ๆเพิ่นปลูก แบบว่าทั้งโพ่นนะอืม การเดินรดน้ำก็มันไหลลงมามันบ่แม่น้อย
โอ้ยสาดเสือกลางโพนแล้วมันอย่าไหลลงมา
<laughs> โอ้เข้าท่าเลย
สาดเสือกลางโพนมันก็ไหลลงมาทางเตอเนาะ
เออนี่เนาะเอ้า
มีได้เอสปริงเกอร์ได้
บ่
หดเอา
เออ
มันจะได้เบิ่งไปนำนะนะเบิ่งต้นนั้นต้นนี้สังเกตไปนำนะ
เออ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  เออ
ถ้าเฮาเอสปริงเกอร์มันไม่ได้เลาะเนาะมันก็ไม่ได้เห็นความอันนั้นมันนะ
ครับ
ต้องเบิ่งว่าต้นนั้นเป็นอันนั้นอันนี้แดดเฮาหดน้ำเฮาก็ยืนซึ่งเบิ่งเนาะ
อืม อืมอืม
คันเฮาเอาสปริงเกอร์มาเสิร์ฟเฮาผัดเปิดน้ำเสิร์ฟแล้วก็แล้วไม่ได้เลาะมันเนาะ
เอ อ
สาเหตุที่มีเอสน่ะ
เออ เออคักปานหยังพูดอะเพิ่นเป็นผู้มีประสบการณ์เรื่องการปลูกผักนะครับผู้ใดอยากกันโทรมากอะอ่าเอาโทรมาโหลดเวลาเพิ่นว่างๆเด้อเพิ่นบ่ค่อยว่างเพิ่นว่าง
เออเดี๋ยวนี้มีค่อยว่างบ่ได้เดี๋ยวนี้ลงตลาด
เป็นคำแนะนำเรื่องการปลูก ตามตามความรู้สึกแม่แม่หน่อยผักสลัดนี่อาหารที่เขาไปกินเขาบ้านเฮาเขาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดจังหยังกิน
กับบ้านเฮาเดี๋ยวนี้เขานิยมหมูกระทะ
เออ
จะหมูกระทะก็ได้ได้มันเป็นผักอ่อนสลัดนี่
บ่ เออ
จุ่มลงแล้วก็กินรสแซ่บเด้สหมูกระทะน่ะเพื่อมีเคยซื้อลองเบิ่งเด้อ
เออ
ไป
อ๋อใส่หมูกระทะ
เอ่อไปเอ็ดยำยำสลัดเออ
อืม อืม
ไปเอ็ดปลาห่อปลาเผา
อ่า
แบบนั้นล่ะ
อ๋อ
เขาไปเอ็ดนั่น
มันมันก็
มันได้หลายอย่างได้สลัดน่ะ
เพราะ คันกินเข้าไปแล้วคือขมแล้วบ่อยากคักที่เนาะแม่นบ่
อืมมัน
มันเกิดขมนี่มันเกิดจากหยังแม่นน่ะ
มันน้ำไม่พอ
ฮะ
น้ำบ่พอ
อ๋อน้ำบ่ถึง
มักมันถ้ามันสิใหญ่สูงมันใหญ่นี่ฮะต้องเร่งน้ำมันมักน้ำให้ได้
บ่
เนี่ยว่าสลัดเป็นใบอ่อนแล้วซื้อน้ำหลายมันละเปื่อยมันบ่เปื่อยบ่เสีย
มันจะขม
มันสิขมน้ำบ่พอนะ
ผู้กินก็บ่คักปานใดเด้เนาะ
ว่ามันขมโอ้ยมันขมมันขมอันนั้นเด้อสลัดนั่นเด้อ
เออเออขมปิดเลย
มันมันธรรมดาได้ขมปิดเลยได้สลัดนะถ้ามันขมนะ
เออเอานี่เนาะ แต่ว่าก็ผู้ใดอยากปลูกก็ลองปลูกเบิ่งซื้อกระป๋องละร้อยสามสิบมาลองปลูกเบิ่ง
เออ
ปลูกได้เป็นจักไร
โอ้ปูได้เป็นไหลว่านได้เป็นไหลแท้หามาบ่งแห้งก็หลาย
<laughs> ถ้าสมมุติว่ากระป๋องหนึ่งนี่เฮาปลูกกัน เป็นไรนี่ ผลผลิตเฮาสิได้รายประมาณเท่าใดแม่น่ะ
โอ้ยถ้าเอ็ดได้เป็นไหลมันก็ได้เป็นสี่หมื่นห้าหมื่นพุ่นเลยเนาะคันมันมีน้อยๆเนาะ
โอ้ เออ
เบิ่งแค่สองแปลงนี่ก็ตกแปลงละสองพันกว่าพุ่นเด้นี่
เออเออข้างล่างนะ
ถ้ามันใหญ่ขึ้นมานี่นะ
อ๋อแปลงข้างล่างนะ
อืมปีกายนี่ค่อยก็ได้สองพันกว่าแปลงข้างเตือนนี่
อืม อืมเพิ่นกำลังขยายพันธุ์แต่
ตกแปลงละสองพันสองพัน
มื้อนี้มาเฮ็ดหลายคลิปครับให้ให้เห็นบรรยากาศหลายๆคลิปผักคะน้าแล้วก็ผักกวางตุ้งดอกเพิ่นมื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งให้เบิ่งภาพเบิ่งสลัดงามงามอยู่ตรงโพนคักอีหลีเนี่ยครับเพิ่นปลูกอ่าแม่หน่อยขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆมาดูคลิป
ขอบคุณค่ะ
ปลูกผักสลัดเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปอันอื่นต่อไปขอบคุณหลายๆ
จ้าค่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับนี่ครับปลูกทั้งโพนโอ้ยงามครับ
พูดเทิงพูน
แม่น้อยเออ ขายสลัดราคาดีสามกรัมห้าสิบบาทนะครับตอนนี้นะสุดยอด
ขายเป็นกำไม่ได้ขายเป็นโลขึ้นในเมืองในเมืองขายเป็นโล
อืม สามกรัมห้าสิบ สุดยอด
เมื่อกี้เขาขายโลละสี่สิบบาท
ก็ อ่า
สลัดนะ
โอ้สุดยอดเลยผลผักสลัดงามๆก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดกับการปลูกสลัดสวยๆของแม่หน่อยผู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการปลูกผักครับ สอบถามได้อย่าลืมกดติดตามครับสวัสดีครับ